สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู PCX ตัว 150cc นะครับ ถือว่าเป็นตัวพิเศษสีดำด้าน สภาพโดยรวมนะครับ ก็เป็นแนวแบบบ้านๆนะครับ มีของตกแต่งมาให้นิดนึงนะว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแต่งแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ ก็จะเป็นของตกแต่งแนวทัวริงว่าอย่างนั้น สำหรับตัวนี้ราคาค่างวดไม่ค่อยจะสูงนะครับ เพราะว่าทางด้านของ PCX ตัวนี้นะฮะ ต้องเรียกว่าเป็นรุ่นธรรมดาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใหม่ใหม่กว่านี้ประมาณปีหนึ่งมันจะเป็นตัวโฉม LED นะครับ ถ้าใหม่กว่านี้แค่ปีเดียวเป็นโฉม LED แต่ราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบเกือบ20,000เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ราคาเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสนะครับว่าไฟหน้าต้องเป็น LED ไฟท้ายเป็น LED แล้วว่าก็ต้องเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ผมว่า ราคาประมาณนี้น่าเล่นแล้วนะครับ สภาพเดิมๆมันบ้านนะฮะอันนี้จะพามาดูล้อตัวรอบรถนะครับ ขับขี่สบายนะฮะอันนี้ก็จะมีลายสติกเกอร์นิดนึง ก็มีหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะครับเนี่ยให้ดูลายสติกเกอร์ ก็เป็นสติกเกอร์เดิมนะครับที่ทางลูกค้าเขาติดไว้ อันนี้ทางผมยังไม่ได้ลอกออกนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขัดแว็กลงแว็กนะฮะ ถ้าเกิดขัดแว็กแล้วน่าจะสวยกว่านี้มากสำหรับ PCX คันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครว่างๆหรืออยู่ใกล้นะครับ มาลองขับได้เลยนะครับรถราคา น่าใช้นะครับ อาจจะ ดาวน์สูงสักนิดนึง แต่ว่าคันนี้ทำสินเชื่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อเงินสดนะครับ ก็ราคา ลดให้พิเศษนะฮะว่าอย่างนั้นสภาพถือว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับ PCX คันนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ